มึงอย่ามานะ มึงอย่ามา มึงอย่ามาอ้ายอย่า ไปแล้วไปอยู่แล้วว้ายตายอ่ะ มันมา มาทำไมอ่ะ โอ๊ย ตายแล้วทีนี้ฉันจะรอดยังไงฉันโดนวิ่งมันวิ่ง เอาล่ะก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง EBIrd Z กันอีกแล้วนะจ๊ะ กี่ทำไม งง ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ที่ collab เพิ่งไปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายกันกับ collab Danganronpa กับ Identity V collab กันนั่นเองนะจ๊ะทุกคนก็เป็น skin collab ของรอบ2เนาะแล้วก็เป็น skin หนึ่งใน skin ที่เราชอบที่สุดใน collab เนาะ ใช่แล้วก็เป็น collab ที่ เคยรีวิวทุก skin ไปแล้วนะทุกคนแต่ว่ารอบนั้นมันไม่มีเสียงพากย์นะมันเป็นแต่ gameplay เพราะฉะนั้นก็เจ้ากันแล้วก็อ่ะเอาใหม่มาเดี๋ยวรีวิวใหม่กันนะทุกคนเป็น skin ของ Nanami Chiaki นั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็น skin ของน้อง Mechanic เนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวพร้อมประดับทอง แล้วก็ สัตว์เลี้ยงของน้องเลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skin ของน้องกับประดับแล้วก็สัตว์เลี้ยงในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะจ๊ะ let's go และเราก็มาอยู่กันในแมวสวนสนุกทานแสงจันทร์กันนะจ๊ะทุกคนโอ้ยจริงๆก็แอบงงๆนะเพราะว่าเพิ่งตื่นไม่ใช่หรอกก็สลึมสลืออยู่นิดนึงเนาะ ก็อุ้ยเจอโจ๊กเกอร์ทุกคนเดี๋ยวเรา หาที่วางหุ่นก่อน ตรงนี้ของเล่นเยอะเวอร์หมายถึงว่าของเล่นโจ๊กนะ ประดับทองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นอุซามินะจ๊ะทุกคน เปลี่ยนน้องหุ่นเนาะแต่ว่าเสียงก็ยังเป็นเสียงผู้ชายนะจ๊ะก็งงเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปหาเครื่องของเรากันดีกว่า เครื่องของเราอยู่ในนี้แต่เครื่องปั่นไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเรารอเครื่องปั่นได้ดีกว่า เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องก็ น่าจะยาวอยู่ งั้นเราบังคับหุ่นไปก่อนเนาะ ป๊อเลิศ โอเคงั้นเดี๋ยวเราปั่นไฟของเรากันดีกว่า สับหุ่น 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 อุ้ยดูเหมือนหมอจะโดนแล้วนะทุกคนอุ้ยบิงบิงบิงโอ้ my god ไหวไหมลูก หนูไหวไหมคะ หมอนะจะรอดอุ้ยเราปิงอ่ะทุกคน โอ้ยปิงโอ้ my god ทำไงดี โอ้ my god มันจะหายแล้วมันจะหายแล้ว my god แล้วอยู่ดีก็ปิงคือเอ้ยนี่คืออะไรเอ่ย จะลืมดูหุ่นดีนะหุ่นไม่ช็อต โอเค เหมือนว่ามีคนจะรอช่วยแต่ทุกคนน่าจะเป็น โจร โอเค เครื่องหุ่นเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาหุ่นไปเปิดเครื่องใหม่เลย เพราะว่าเครื่องนายอีฟจะเสร็จแล้วนะทุกคน เปิดเครื่องนี้ โอเค ก็เครื่องครบนะทุกคน แต่ว่า ทีเนี้ย อ้าย หุ่น เธอจะปั่นช็อตอะไรตอนนี้ฮะ จังหวะเธอก็แบบ แหม เอ้ย แล้วเราก็ไม่ค่อยสบายด้วย แต่ว่า เราจะมาสู้ชีวิตเพื่อทุกคนกันนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับด้วยนะทุกคน ก็ไม่ถามว่าสบายไหม ก็ ไม่เท่าไหร่หรอกทุกคนก็แค่แบบว่าเป็นหนักมุกเฉยๆไม่นะหมอบินแล้ว โอ้ my god ฉันไม่ได้สนใจเกมเลยตอนเนี้ย ก็คือแบบเอ้ย หุ่นจะหมด เดี๋ยวเราเอาหุ่นไปรอประตูดีกว่า อ๋อ โจรก็ปั่นอยู่แล้วเนาะ งั้นเราก็ ปล่อยจอยเลย งั้นเดี๋ยวเราก็เอาหุ่นไปรอประตูรอเปิดเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวถ้าให้แม็กเปิดประตูตอน late game ไม่น่าได้เปิด เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 คือฉันอยู่ดีๆของฉันแล้วเธอมาทำไมอะ มาทำไมอะ มาทำไมก่อน อย่า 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 อย่าเสียนะมึง อย่านะ มึงอย่ามานะ มึงอย่ามา มึงอย่ามา อ้าย อย่า ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ว้าย ตายอ่ะ มันมา มาทำไมอ่ะ โอ๊ย ตายแล้ว ทีนี้ฉันจะรอดยังไง ฉันโดน วิ่ง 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 ทุกคน ชีวิตฉัน อยู่ดีๆก็ โดน กระทืบ อย่างน่าสงสาร ว่าแต่ ทีนี้เครื่องสุดท้ายอยู่ที่ใด โอ้ย เราหันเป็นโจ๊กเกอร์อะทุกคนน่ากลัวมากอะอุ้ย ตายห่า วาย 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 เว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 วาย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  กี่ทำไมก่อนงง วายมันจะพุ่งมันจะพุ่งมันจะพุ่ง ว้ายพุ่งแล้ว มันพุ่งแล้ว เครื่อง22หนทางยาวไกล ว้ายตีไม่โดน พังไม้มันพังไม้มันพังไม้ ว้ายมันพังไม้ตีกระเด็นแล้วกระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว เพื่อนฉันกระเด็นไปแล้ว ฉันเอากำลังจะบอกฉันจะไปลายต่อไป งั้นโจรไปเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองเครื่องน่ะ มาค่ะ มา เดี๋ยวกูมาปั่นเองมา อ้าว เธอจะรอเตรียมเครื่อง ให้ฉันเจ็บ โอ้ยมันมาปะวะ ถ้ามันมาเราจุดเลยนะจุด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  ไปแล้วกูจะ ว้าตายแล้วเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู สี่เอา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 สี่มาจะมาก็มาค่ะ เหม็นเปรี้ยวอีพวกนี้จริงๆจะมาบิงก็บิงเลยค่ะ มาเลยฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว โอ้ย อะไรวะ นี่มันอะไรกัน โอ้ยฉันตายแล้ว ฉันตายแน่เลยอ่ะทุกคน แต่ว่าเพื่อนออกได้นะ นี่เดี๋ยวเรามายืนบายบายเพื่อน บายบาย บายบาย โอ้ยหุ่นหมด โอ้ยหุ่นหมดอ่ะ Oh my god เพื่อนออกเถอะ ฉันขอร้องออกเถอะ ออกเถอะนะ อ๋ออ๋ออ๋อยังไม่จบอ่ะแต่ฉันไปละอ่ะฉันบินละโอเค อ่ะจบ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 เถอะนะหนู เป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็คือแบบว่าตาดีเนี่ยก็คือสู้ชีวิตมากทั้งปั่นทั้งจูกทั้งอะไรหลายอย่างทั้งเตรียมเครื่องโอ้โหก็คือแบบ สุดยอดจริงๆนะคะก็คือเอาตราแม็กแห่งปีไปเลยนะจ๊ะก็คือบอกได้เลยว่าตานี้คือเหนื่อยมากแล้วเจอโจ๊กเกอร์ก็คือแบบยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่เพราะตามทันตลอดเวลาเลยนะจ๊ะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างชอบ skin Danganronpa 2กันไหม ชอบ skin ดันกันไหมดีกว่า ก็ถ้าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็เม้นบอกกันได้นะว่าจะให้รีวิว skin อะไรกัน เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้เพิ่มเนาะ แต่ว่า skin ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องรอดูกันก่อนนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย